P9D โพสถึงใครกันแน่ ลั่นกระท่อมถูกกฎหมายจริง แต่ไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปแอ็คเสี่ยวคู่ ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยโยงใยไปถึงแรปเปอร์หลายๆคน ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มี younggu แรปเปอร์ที่เคยมีปัญหาเคยท้าชกกันมาก่อน แล้วข้อมูลข่าวสารเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยดีกว่า ก็เป็นประเด็นอีกแล้วนะสำหรับ P9D ที่ได้โพสต์ถึงแรปเปอร์บางคนนะเกี่ยวกับเรื่องกระท่อมที่เพิ่งถูกกฎหมายในไม่นานมานี้ทำให้หลายๆคนนะกินดื่มกันอย่างสนุกสนานเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันก็ไม่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดซึ่งแรปเปอร์หลายๆคนเนี่ยก็ถ่ายรูปคู่กับน้ำท่อมเนี่ยลงในโซเชียลต่างๆทำเอา P9D เนี่ยโพสต์ลั่นว่า กระท่อมถูกกฎหมายแล้วก็จริงแต่ก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายรูปแอ็คเสี่ยวคู่กับมันลงในโซเชียลก็ได้นะ มีแต่เสี่ยวเขาทำกันนึกถึงเด็กๆบ้างเขาตามมึงอยู่ ก็ไม่รู้นะว่าทาง P9D เนี่ยพูดถึงใครกันแน่ก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยแห่แชร์แล้วก็แห่คอมเมนต์กันอย่างหนักเลยซึ่งผมเนี่ยก็เห็นแรปเปอร์หลายๆคนเลยนะถ่ายรูปลงกับน้ำท่อม โดยมีทั้ง younggu ไดมอนด์ CN เอฟสันและอีกมากมายซึ่งมันก็มองได้2ประเด็นนะประเด็นแรกคือมันถูกกฎหมายแล้วอ่ะก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะกินจะดื่มจะถ่ายรูปมันทำได้ เพราะว่ากระท่อมเนี่ยปลดล็อกจากยาเสพติดแล้วแต่อีกประเด็นหนึ่งที่ P9D พูดถึงเนี่ยแล้วมันก็น่าคิดนะว่ามีเด็กเนี่ยตามเยอะ อาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่า มันก็น่าคิดก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยแห่คอมเมนต์โจมตีกันไปโจมตีกันมาทั้งสองฝ่าย ก็มีทั้งฝ่ายที่บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขานะจะทำอะไรก็ได้ส่วนอีกฝ่ายเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยเด็กตามเยอะนะแบบเนี้ยลงแบบนี้มันจะดีเหรอเด็กจะทำตามหรือเปล่า ซึ่งก็ได้มีคนเอารูปเนี่ยไปตัดต่อเยอะแยะเลยนะแล้วก็โยงใยไปถึง younggu ที่เคยมีปัญหากันมาก่อนโดยครั้งนั้นเนี่ยก็มีการท้าชกกันใน Ten Fight Ten ซึ่งก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆซึ่งผมคิดว่าเอ้าจะทะเลาะกันอีกแล้วเหรอเนี่ย ซึ่งในโพสต์ก็ไม่ได้มีประโยคไหนเลยนะกล่าวถึงชื่อแรปเปอร์คนไหนอาจจะพูดรวมๆก็ได้ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวด้วยคนเนี่ยก็เรียกว่าโยงใยกันไปกันมานะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าการที่แรปเปอร์เนี่ยถ่ายรูปคู่ลงกับน้ำท่อมในโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรหรือไม่ควรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคนก็คงจะสงสัยกันดิ ว่าทำไม P9D เนี่ยไม่ใช้เฟซส่วนตัวหรือเฟซหลักที่มีชื่อว่ากิติกรลวงพึ่งหลวง ที่ปกติเนี่ยเวลาจะอัปเดตข่าวสารอะไรจะโพสต์อะไรเนี่ยก็จะโพสต์ในเฟซนี้ตลอด แต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเนี่ยผ่านทางเพจ p9d1 ก็เพราะว่าทางเฟซนั้นเนี่ยก็ชอบโดนบล็อกนะเพราะอาจจะด้วยโพสต์อะไรที่มากไปหรือเปล่าก็เลยโดนปิดไปพักหนึ่งแต่ก็ได้กลับมาแล้วซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์บอกว่ากลัวทางพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเอาตัวไปนะก็ขำๆกัน และข้อมูลข่าวสารก็คงจะมีเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแรปเปอร์จากผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้พีทสันติ